เย้เย้เย้
ค่ะสวัสดีก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมยูโรยศวรรธน์ครับ
พระพายรมิดาค่ะ
ครับผม
อ่ะเป็นยังไงคะเจอกันครั้งแรกของพวกเรา
เจอกันครั้งแรกนะครับ ก็ประทับใจเลยประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอนะฮะ
โอ้ ดูจริงจังสุดจริงใจมาก
จริงใจมาก จริงๆออกมาจากใจเลยใช่
เออ
ดีใจที่เอาปากเป็นไรอ่ะ <laughs> ดีใจก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับเขาเพราะว่าเขาเนี่ยก็เหมือนเป็น
เออ
ผู้หญิงคนหนึ่งที่ร่วมงานได้ดี มีความสุขที่ได้ร่วมงานกับเขา
อืม
ครับผมความใฝ่ฝันของผมนะครับ อยากเล่นกับนางเอกที่แบบน่ารักน่ารักอะไรที่เข้ากัน
งั้นคุณก็ จบได้แล้วคุณไม่ต้องมาเล่นกับใครแล้วเพราะความใฝ่ฝันคุณจบแล้วที่ผม
แต่ผมจะฝันใหม่พรุ่งนี้อีกทีหนึ่งเลย ฮะ
เอออ่ะแล้วพระพายล่ะคะคุณใฝ่ฝันไหมคะว่าจะได้ร่วมงานกับพระเอกที่หล่อขนาดนี้
โอ้ยตอนได้ร่วมงานกับยูโรอ่ะโอ้ยตื้นตันมากวิ่งรอบบ้านตะโกนใส่ท่อน้ำที่บ้านเลยอ้ายูโร
อืม เหมือนพอเหมือนกันไหม
<laughs>
<laughs> นอกละครยังสนุกขนาดนี้ในละครจะสนุกขนาดไหนวะโธ่
ใช่ก็ ดีใจที่ได้เจอยูโรอยู่แล้วค่ะเพราะว่า เขาเป็นคนที่น่ารัก
อืม
คือเขาก็มาฝากเนื้อฝากตัวกับเราตั้ง
เปลี่ยนจากน่ารักเป็นหล่อได้ไหม
เออเขาเป็นคนหล่อ
หล่อน่ารักขี้เล่นอารมณ์ดีใจป่าสายเปย์ต้องยกให้ยูโรเท่านั้นจริงๆอยากกินอะไรยูโรก็จัดให้หมดทุกอย่างเลย
แล้วลองบอกวันนี้อยากกินอะไรเผื่อเขาแบบ
บอกไปแล้ว <laughs> เขาก็ให้ตลอดยูโรเป็นคนที่น่ารักมากค่ะใครร่วมงานกับเขาก็จะสบายใจทุกคนอยู่แล้วอันนี้ก็คือเรื่องจริง
ขอบคุณมากเลยพายพายก็น่ารักเหมือนกัน
เออ
ดีมาก
อืม
ใช่เราเตรียมขึ้นมาเราเตรียมขึ้นมา
คิดไหมว่าเขาจะชื่นชมเราขนาดนี้
ฮะคิดว่าอยู่แล้วเพราะว่าเรารู้ตัวตัวเอง
อ่า
เรารู้ตัวเองว่าเรา
หนูก็เหมือนกัน
<laughs>
<laughs> แย่งกันแย่งซีนมาก
ครับก็ จริงๆเราก็เป็นประมาณนั้นแหละเราก็แบบเราอยาก take care ทุกคนในกองอะไรเงี้ยรวมถึงนางเอกด้วยนักแสดงคนอื่นด้วยหรือว่าทีมงานด้วยใช่
อืม
อืม
ครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าการหล่อเนี่ยมันควรหล่อมาจากข้างใน
การหล่อเนี่ยมันควรหล่อมาจากข้างใน
อ่า
เออแล้วแบบพอมันหล่อมาจากข้างในแล้วข้างนอกมันก็จะหล่อเอง
เออ
ต่อไปต่อดิไปต่อดิอย่าเปลี่ยนสีหน้าดิ
อันนี้งั้นก็ยิ้มให้อยู่
ครับก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพระพายแหละก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งในการทำงานเนี่ยก็เป็นการทำงานที่ไปด้วยกันได้ดี
อืม
สนุกกับการทำงานแล้วละครมันจะออกมาดีครับซึ่งเราสองคนก็
อ่า
เป็นตัวละครออกมาได้ดี
เออนี่เรื่องจริง
อ่า
ใช่
มากๆเลยใช่ครับ
ใช่
ถ้าให้แต่ละคนบอกความคล้ายของแต่ละคนในเรื่องกับตัวละครอ่ะกี่เปอร์เซ็นต์เดียวเอาใน
อืม
อืม
มุมมองของพระพายคิดว่ายูโรเหมือนแบบตัวละครกี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อหมายถึงตัวละครปีกับผมนะในมุมมองพระพายเหมือนกันตรงไหนกี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ เออ คิดว่าเหมือนไหม
50-50
อ่า
เพราะว่าเขามีความ gentleman มีความหลายๆอย่างที่เหมือนปีแต่ว่าเขาจะไม่ได้นิ่งขนาดนั้น
อ่า
อาจจะไม่นิ่งขนาดนั้นแต่ว่าจะแสดงออกคนละแบบกับปีเขาอาจจะไม่ใช่แบบผู้ชายที่แบบนิ่งๆเงียบๆไม่แสดงออกแต่ยูโรน่าจะแบบ ตรงๆบอกอะไรไปเลยมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะไปเขี่ยนิ้วเขาทำไมก่อน
เขาเป็นคน skinship ค่ะ
อ๋อ
เขาชอบจับนู้นจับนี้ต้องโดนอะไรสักอย่างที่เป็นเนื้อค่ะ ถ้าไอ้กระจังรักเขาแบบสับศอกหนูอย่างเงี้ย
อ่า
แต่จับไม่ได้ไง
ขอให้ได้จับ
ตอนนี้ใส่แขนยาวไม่มีเนื้อไม่ฟินต้องมาจับเล็บแทน
จับไม่ได้ <laughs> ตลกก็เนี่ยเราเนี่ย
<laughs> แน่นอน
อ่าคุณล่ะคะ
<laughs> ครับ ครับก็ผมว่ามีความคล้ายอยู่ที่ประมาณ 80% เลยนะ
โอ้โห โอ้ยยูโรพายเหวี่ยงวีในสายตายูโรขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ 80% ไม่ความเบี่ยงเบนอาจจะลดลงมาแต่ด้วย
อ่า
character ด้วยต่างๆเนี่ยด้วยความที่เขาวางตัวละครอ่ะในตัวลาลินเนี่ยเขาก็เลือกคนนี้มาเลย
อ่า
ก็คือหมายถึงผู้กำกับหรือพี่เติ้ลอย่างเงี้ยเขาเลือกผู้หญิงคนนี้มาเลยว่ามีความคล้ายแล้วก็พี่เติ้ลก็บอกว่าเล่นเล่นเล่นแบบเนี้ยเวลาพระพายหัวเราะหัวเราะแบบนี้เลยนะเอาแบบนี้เลยนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เอาแบบตัวแบบตัวพระพายเลยแม่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ใช่ เพราะว่าพระพายไม่เคยเล่นแบบนี้พี่เติ้ลเลยแบบวาง character ตัวลลินให้เป็นแบบนี้ซึ่งมันตรงกับสิ่งที่ผู้กำกับอยากได้พอดี
อืม
ครับก็มีความ 80%
อืม
ฮะ แต่ความสวยเกินร้อยพระพายสวยกว่าอยู่แล้ว
โอ้โห ยูโรกินอะไรดีหรอกอะนวดตกนวดก่อนนะนวดเขาชอบให้นวดตรงนี้นะ
อืม
ก็อยากรู้คือเจอกันครั้งแรกสนิทกันแบบนี้เลยปะมีแบบต้องละลายพฤติกรรมกันปะสอง
ยัง
อ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเนี่ยโดนผมจับแขนเรื่อยๆเนี่ยก็สนิทกันเลย
คนอะ แป๊บนึง
<laughs> จับแขนตั้งแต่คิวแรกเลยครับ
ก็แป๊บเดียว แบบแป๊บเดียว
ไม่รู้จักเลย <laughs> รู้จักห่างๆรู้จักเคยร่วมงานกันแป๊บๆอย่างเงี้ยแต่
เออเออเออ
เออออกงานด้วยกัน
ก็โดน
อ่
อะไร
ใช่
า
ครับก็เราก็ไปจับแขนกันเพื่อสร้างความสนิทสนมทำ
ไม่ได้ไปป้ายอะไรใส่เขา
ไม่
คนอะไรวะ
ใช่ไหม
ไม่ไม่
จับแขนเพิ่มความสนิทสนม
ไม่มีนะ
<laughs> ไม่ผมชอบระหว่างเขาจับก็หยิกหยิกหยิก
เขาจับทุกคนไม่ใช่แค่หนูอยู่กับทีมงานนั่งดู
อ่ะผู้ไม่ผู้ชายผู้หญิงผู้ชายผมก็จับไม่เกี่ยว
นั่งดูมอนิเตอร์อยู่แล้วไปจับอะ
ไม่จับผู้กำกับ <laughs> จับผู้ช่วยผู้กำกับก็
เออ จับแบบขอจับเนื้อหน่อยก็นั่งบีบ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 ที่ศอกอ่ะจะเป็นหลักเลยชอบมากเนื้อย่นย่นตรงศอกอ่ะสงสัยเขาชอบมั้งคะมันแบบยืดหยุ่นได้
ครับ
ไม่งั้นจังหวะแรกที่เราเจอกันในกองเป็นยังไงบ้าง
ต้องถามเขาดีกว่าตอนที่เขาโดนหยิกแขนครั้งแรกรู้สึกยังไงตกใจไหม
ไม่ได้ตกใจอะไรแต่แค่แบบอะไรของเขาวะ ใช่แต่ว่าพอไปไปไปมามาสังเกตไงว่าเขาทำอย่างนี้กับทุกคนน่ะ
อ่า
เราก็เลยแบบเอ้ยสงสัยมันคงเป็นการแบบ มันบุคลิกของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ผมเป็นโรคเป็นโรคเป็นโรค
เออเออ
มันชื่อโรคว่า skinship
อ่า
ครับผมก็ไป search มาว่าผมเป็นอะไร
เออเออพอ
จนมีคนมาบอกใช่ว่า skinship ยูโรเป็น skinship ปะเนี่ยผมก็เลยไป search ดูว่า skinship คืออะไรเออใช่เป็นโรคครับ
เออ
คือเป็นดาราสมัยใหม่มันยากค่ะมันต้องมีอะไรแปลกๆเงี้ยแหละ มันต้องมีอะไรแปลกให้
ใช่
เออ
อะอย่างผมเลอไม่เป็นอะแปลกอะ
อ่า
เออ แปลกมากเลยเพิ่งรู้นี่เพิ่งรู้ด้วยเพิ่งรู้วันนี้ด้วย
อะ อย่าง
เออไม่เป็น
คนบ้าอะไรเลยไม่เป็น
แล้วเวลากินน้ำอัดลมไม่แบบ
กินไม่ได้อะกินแล้วอึดอัดเคยกินแล้วมันไม่เลออะ
อ๋อ
แต่ตอนเด็กๆถ้ามัน
เนี่ยให้ผมเลอผมเลอตอนนี้ผมเลอได้เลยอ่ะ เนี่ยเห็นไหม
มันไม่ได้ มันไม่เคยเลออะมันเป็นไปไม่ได้คุณผู้ชมมันยากมากมันเลอไม่ได้อ่ะ
เออ
โอ้แปลกนะ 99% ของคนเนี่ยจะเลอเป็นแต่นี่เพิ่งเคยเห็นเนี่ยเพิ่งเคยเจอ
เออ
1% เนี่ยแหละเพิ่งเจอ
ใครยังไม่เคยเจอใคร
เลอเป็นไหม เลอเป็นไหม เออใช่ไหมใครก็เลอเป็น <laughs> แปลกเหมือนกัน
เราเป็นดาราแล้วหนึ่งนะ
เออมัน
เป็น
เรา
เออเนี่ยดาราของแท้แล้วหนึ่ง
ดารา เป็นดารา
เป็นดาราแล้ว
ดาราแล้วหนึ่งเหมือนกันเพราะเลอไม่เป็นคนนี้เป็นโรค
ดาราหนึ่งเลอไม่เป็น
skinship เป็นดาราแล้วนะเพราะว่าถ้าเป็นไม่เป็นโรคกลัวอะไรทำอะไรแปลกๆเป็นดาราไม่ได้สมัยใหม่เขาต้องกลัวอะไรแปลกๆกัน
<laughs> ครับผม
เอ
ได้
อ
เอาเมื่อกี้ยังเอาอยู่ไหมคำถามเมื่อกี้พระพายตอนแรกเป็นยังไงบ้าง ยังเอาอยู่ไหมคำถามเมื่อกี้
คือเมื่อกี้เราไม่ได้ตอบคำถามเขาเลยเหรอ
เอายังไม่ได้ตอบเหรอ คำถามที่ผมถามมาเหรอเอาเขาก็ตอบแล้วนี่ที่แบบโดนจับแขนครั้งแรกเป็นยังไงเขาตอบ
ฮะ
ใช่แล้วคุณล่ะเจอพระพายครั้งแรกไง
แล้วปะ ผมมาเคยเจอก่อนอยู่แล้วเคยเจอเคยเล่น ROV ด้วยกัน
เคยเล่นเอาวีด้วยกัน
อ๋อ
เมื่อประมาณ4 ปีที่แล้ว
โอ้ยแล้ว
เราเคยนั่งรถตู้คันเดียวกัน
เออ
แล้วเราก็นั่งเล่นเกม ROV ด้วยกันแต่ตอนนั้นสองคนยังเด็กน้อยมาก
เออใช่เด็กน้อยมากเด็ก
ยังเด็กแบบ เด็กสุดๆครับ
แบบประสีประสาไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ใช่ฮะ ก็ครั้งแรกที่เจอกันแต่พอมาร่วมงานเนี่ยเราก็ได้เห็นผลงานของเขาแล้วเราก็ได้เจอเขาบ้าง
อืม
เราก็ได้ดูผลงานเขาบ้างว่าเขาเล่นยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยเรา ก็ดีใจที่ได้ร่วมงานแล้วคิดว่ามันเป็นวัยเดียวกันน่าจะคุยกันได้ง่าย
อ่า
ก็สรุปว่าคุยกันได้ง่ายจริงๆครับก็ทำงานมาได้ดี
เออก็เลยคลิกกันเลย
yeah very good yeah
เอออย่า
เย่ very good very good very good เลย 10 out of 10 นะ
โอเคค่ะตอนนี้พี่อาเรามากดดันแล้วค่ะ
เนี่ย <laughs> คล้ายๆกันเลย อ๋อโดนกดดันแล้วครับ
แต่ขอเหตุผลที่ห้ามพลาดละครเรื่องนี้แล้วกันค่ะ
ยูโรค่ะ
เออ
เหตุผลเลยนะครับ
มาค่ะ
มัน
ผมหล่ออย่างเงี้ยเหรอ
พระเอกหล่อมาก
เออ
อันนั้นคือมันไม่ใช่เหตุผลอะมันรู้อยู่แล้วใช่มันเป็น fact
มันเป็น fact เนาะ เออมันเป็น fact อืม
ที่แบบพระเอกหล่อนางเอกสวยเนี่ย
เอออันนี้มันเป็น fact ที่แบบ
มันไม่ต้องพูดมันเห็นด้วยตาจริงๆหลับตายังเห็นเออหล่อเลยอะแค่ฟังเสียงยังหล่อเพราะฉะนั้นเรื่องเนี้ย
อ่า เออ
งั้นหนูหลับตานะ
มันเป็นข้อดีอยู่แล้วใช่แต่จะพูดความสนุกแล้วกัน
อ่า
ความสนุก
<laughs>
ความสนุกคือผมเชื่อว่าถ้าได้ดูเนี่ยสนุกแน่นอนครับสนุกสนุกแบบฮามีความสุขมีความสุข
เออเนื้อเรื่องมันน่ารักมากๆอยู่แล้วอะไม่รู้จะพูดยังไงก็ต้องให้คุณผู้ชมไปดูเอาเองแล้วกันค่ะแล้วตัดสินให้หน่อยแล้วมาเมนบอก
อ่ะตัดสิน ใช่ใช่ครับดูแค่ตอนหนึ่งก็ได้อ่ะให้ดูตอนหนึ่งนะดูให้หน่อยตอนหนึ่ง
นะตอนเดียว
สนุกแน่นอนเออ
ถ้าเขาดูแล้วให้เขาเม้นคำว่าอะไรที่จะได้พิสูจน์ว่าเขาแบบ
โอ้ยดูแล้วนะรอเดี๋ยวดูตอนต่อไปแน่นอนเออ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ
ให้เม้นแบบนี้เลยนะ
ครับผม
ถ่ายตั้งนาน
ครับก็มาเม้นที่นี่เลยมายา
อ่า
ชาแนลนะฮะ
ใช
เออ
ครับผ่ม ชาแนลอ่ะ
วู้ฮู้ วู้ฮู้
โอเคครับผมฝากด้วยครับฮักหลายมายเลดี้ครับ
ค่ะ
ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 20:30 นทางช่อง 7HD นะครับ